บ่เห็นคือ โอ้ยน้องมาบอกข่าวพ่อหมุน โอ้ยพวกลูกชายพวกลูกสาว เจ้ารถนั่งอยู่ข้อมอตลอดทาพอเติด โอ้ ว่าแสนเสียดาย มาตายเศร้า สลด โอ้ ว่าแสนรันทดอยากเห็นหน้าก็ไม่เห็น ในชาตินี้ดวงชีวิตแสนลำเค็ญ กรรมหรือเวรที่ก่อสร้าง แต่ปางใด โอ้ยบ่เห็นตัวบ่เห็นนาง บ่เห็นหูบ่เห็นตาเจ้าเหลือไว้ตั้งแต่ซื้อ พ่อหมุน โอ้ยคือสิไก่กันออกนายามสิพอจากอยู่ใส เด่นน้อง สาธุเด้อเทพทรไทย ผู้หูทิตาเสงียขันได้ยินเสียงอาตมากะกังวอนแวนเอื่นเชิญไปเตือนไปเอิ้น เชิญไปเตือนไปเอิ้น เอาวิญญาณ โอ้ยมา แนม คือ วิญญาณของอีพ่อมุน สุนทร เศรษฐกรชนะทรนี่นั่นมีสิโย ฟังฝากฝากแลแลงแก่กำกับไฟเดิน พอหมุน สิยุดเหนืออยู่ใต้กันแค่ไม่ดอกหน้าสวน ขอเชิญชวนมารับ เอาส่วนบุญสาเด้อวันนี้ แม่สีขันเปิ้นบดี ทิศฝนบดีสาวน้องบดีทิศทอง มวนหัวใจตอนเจ้ามีชีวิตอยู่พ่อมุนเด้อ โอ้ยเสียสติดังขังอภัยบางหาลูกจาง พอจะได้โกรธกาถือเป็นเรื่องของมนุษย์ เมื่อที่สุดมาจากหายานาสังขังของ ขอแต่วิญญาณเจ้า มาไว้ไว้เออ พอมุนเดินยัดสาอยู่ ข้างเจ้ามาหอดผู้ อย่าไปฆ่าเก็บหมากที่พวน มาหอดให้หอดสวน อย่าไปฆ่านกแก่หัวตัวของเจ้าเสียบน้ำ ขันเจ้ามาหอดน้ำอย่าไปอ่านสงสี พ่อหมุนเอ้ย สุนทรเอ้ยเศรษฐกรนะมาหอดสายวารี ญาติของเจ้ากระเตรียมไว้มาหอดใส่กระตำทอนนะ อย่า งอนหาเงีย โอ้ย ลูกของเจ้า แม่สีเมียของเจ้านี่นั่นแม่ไปกับข้องนันท่าเจ้าข้าคางอยู่ฟังใน พอมุนเอ้ยพาเข่าพาเวนแต่งมาให้ว่าอีพ่อเจ้าได้กินกับหลานลูกชายเจ้าได้กิน คือบ่เห็นห้อยวางบกบางลงแม่แต่น้อย สาธุเด้อขอให้ถอย พาลูกชายหลานชายคอยมารับเอามีทั้งหมอนมีทั้งไหม
ทั้งสามองค์ได้
มีปัจจัยบรรจุพร้อมนะ ย่อมสลากเกียงนี้ลิ้นกินข้าวแรงอิ่มแล้วมือแรงนี่ยะเฝ้าหนี เสียพิธีนี่แล้วคอยตะเบิงแนวงั้นคอยรับศีลน้ำกันมืออื่นมาตอนเช้าแม่สีกับทิศฝนสาวน้องกสิท่านของท่านเขาเก็บอัฐิบรรจุธาตุชาตินามีจังคอยพร้อมหาบุญพร้อมจังรวมกัน พร้อมหมุนเอ้ยในมือนี่ เมียของเจ้าอีเมสซี ลูกชายลูกสาวคิดหอดหลายจึงได้ตั้งกันสร้างก่อกุศลนะ ให้เจ้ามาโมทนาน้ำส่วนปุ่นในวันนี้ ให้เจ้ามาเอาสาธร กองบุญเอ้ยสีโยทรง พ่อมุนเอ้ย อานิสงส์ส่วนนี้สิยอเจ้าสู่สวรรค์ อ้าวการเรียกวิญญาณที่พอหมุน กับสุนทรเศรษฐกรเก่าไว้สำนีตอนจากนี้หลานสีแถมพ่อใน ศรัทธาไทยผู้ท่านทอดผู้ทำบุญมือนี้ให้เดชล้นกุศล โยมพ่อโยมเมียบ้านจานกะดีบ้านน้องเต็งกะดี บ้านใกล้บ้านไกลมาทำบุญเนี่ย หาพ่อใหญ่หมุนมือนี่ท่านจตุปัจจัยเงินคำกำแก้วผู้ละบาทก็ดียี่สิบบาทก็ดีร้อยบาทก็ดี ก่อนโยมพ่อโยมแม่สิจกเงินออกมาแถมสมภารกะยกใส่หัวข้อใส่เก้าแล้วกับปรารถนาว่า สาธุ สาธุ สาธุ